สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี เด้อ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็ ห้า กับ แปด เจ็ด กับ ศูนย์ นะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เด้อเราไม่ได้เขียน แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด นะไม่มีเบิ้ลนะคะ ห้าแปดสอง ห้าแปดหนึ่ง สามเจ็ดแปด แปดแปดศูนย์ หรือจะห้าแปดแปด หรือจะหนึ่งแปดแปด ห้าแปดสอง ห้าแปดหนึ่ง สามเจ็ดแปด แปดแปดศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ เนาะ จับคู่ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แปดศูนย์ศูนย์แปด เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะ ถ้ามันไม่สลับกันออกกับ วี นะ นี่สำหรับลาว วี ไอ พี นะ ต่อไปสามัคคี วี ไอ พี สี่กับเจ็ด แปดกับหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด สี่แปด แปดเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสี่ นะคะ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด นะ ที่แรกมันเป็นศูนย์น่ะ เราเอาเปลี่ยนเป็นสี่ใส่เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สำหรับเราสามัคคี สามัคคี เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดแปด หนึ่งแปดศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ ถ้าไม่สลับกันออกกับเรา วี ไอ พี นะ เพราะเลขมันจะมาใกล้ๆกันเด้อ สามัคคี V มันมีเจ็ดกับแปดมาเหมือนกัน ทั้งสี่แนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อ วันนี้วันเกิดของเราเนี่ยก็ขออวยพรเพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆ โชคดีทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะ